เมื่อนักฆ่าหนุ่มสุดหล่อต้องการหาเงินมาเปย์สาว จึงได้ลักพาตัวเด็กสาว high school มาเรียกค่าไถ่แต่เด็กสาวคนนั้นดันเป็นลูกสาวของเพื่อนสนิทหัวหน้าแก๊งของเขา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แมงบ้งน้อยสปอยหนัง วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง The Big Hit เป็นเรื่องราวของเมลวินสไมลี่แสดงโดยมาร์ค วอลเบิร์ก เขาเป็นหนุ่มนักฆ่าสุดหล่อผู้เก่งกาจที่มีโลก2ใบ จึงทำให้เกิดเรื่องวุ่นๆตามมา ก่อนที่จะไปรับชม ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ เริ่มเรื่องมาที่ ชายคนหนึ่งมีชื่อว่าวินส์นำถุงห่อศพมาให้กับเมลวิน เพื่อที่จะให้เมลวินนำไปกำจัด พอกลับมาถึงบ้าน เมลวินก็ได้นำชิ้นส่วนมนุษย์เทลงอ่างอาบน้ำ จากนั้นชานเทล แฟนของเมลวิน ก็ได้เดินเข้ามาในบ้าน และบอกกับเมลวิน ว่าเมลวินต้องผ่อนบ้านและผ่อนรถให้กับเธอ พร้อมกับยื่นบิลให้ดู ซึ่งมันก็เป็นจำนวนเงินมากถึง 25,000 เหรียญ เมลวินก็ถึงกับตกใจ ชานเทลเลยเข้าไปกอดและจูบเมลวิน และดูเหมือนทั้งสองคนกำลังจะมีอะไรกัน แต่ก็ต้องมาสะดุดเพราะชานเทลหันไปเห็นถุงห่อศพในห้องน้ำทำให้เธอหมดอารมณ์ เมลวินก็ถึงกับเซ็ง เขาจึงเตะปาบเข้าไปที่ศพเข้าให้ ฉากตัดมาที่ห้องแต่งตัวขององค์กรนักฆ่า ครั้นเพื่อนของเมลวินได้แนะนำให้เมลวินเลิกไปเสียเงินกับผู้หญิง และหันมาเล่นว่าวแทน เพราะค่าใช้จ่ายมันถูกกว่ากันเยอะหลังจากแต่งตัวเสร็จ นักฆ่าทั้ง 4 คนก็ได้ออกปฏิบัติงาน ประกอบไปด้วยซิสโก้ เมลวิน คลัน และวินส์ ซิสโก้เป็นตัวตั้งตัวตี จอมวางแผน พูดจาไม่อยู่กับร่องกับรอย เขามีความฝันคือการได้ไปล่องเรือรอบโลก ครั้น เพื่อนที่ดีของเมลวิน เขามักจะให้เมลวินยืมเงินยามเดือดร้อนเสมอ ทั้ง 4 คนได้เข้ามาโรงแรมแห่งหนึ่ง เพื่อมาเก็บเจ้าพ่อตามคำสั่งของหัวหน้าแก๊ง โดยมีแผนคือให้ครันเป็นคนไปตัดไฟในโรงแรม จากนั้นกลุ่มของเมลวินก็จะใส่กล้องอินฟราเรดเข้าไปเก็บแก๊งของเจ้าพ่อ แต่ครั้นที่ทำหน้าที่ตัดไฟของโรงแรม ดันไม่รู้ว่าต้องตัดเส้นไหน เขาคิดอยู่นานสองนานกว่าจะตัดได้พอไฟดับเมลวินก็ได้ไปจัดการกับมาเฟียทั้งแก๊ง โดยที่ซิสโก้และวินยืนดื่มกาแฟอยู่ที่ระเบียง และคุยกันเรื่องโบนัส ว่าคนที่เก็บเจ้าพ่อจะได้โบนัสถึง 25,000 เหรียญ ตัดฉากไปที่เมลวิน เขาไล่ต้อนเจ้าพ่อไปยังชั้นสูงของอาคาร และเก็บเจ้าพ่อได้สำเร็จ จากนั้นเมลวินได้ใช้ระเบิดที่พกติดตัวมาทำการระเบิดโรงแรม และกระโดดลงมายังสระว่ายน้ำของโรงแรมพอจบภารกิจทั้ง 4 คนได้กลับมาที่ออฟฟิศ โดยมีนายใหญ่ที่เป็นหัวหน้าองค์กรนักฆ่า คือปารีสเป็นคนจ่ายเงินให้แก่ทั้ง 4 คนที่ทำภารกิจสำเร็จ และเขาได้ให้โบนัสพิเศษกับเมลวิน แต่ซิสโก้ก็แย้งกับหัวหน้าขึ้นมาว่าเจ้าพ่อยังไม่ตาย และซิสโก้ก็บอกว่าคนที่เก็บเจ้าพ่อได้คือซิสโก้ทั้งทางที่ซิสโก้พูดโกหก แต่เมลวินก็ยอม เพราะเมลวินมีนิสัยยอมคน จึงทำให้เมลวินมีความเครียดสูง และเขาก็เป็นโรคความเครียดลงกระเพาะ ทุกครั้งที่เขาเครียด เขามักจะปวดท้องอยู่เสมอ ครั้งนี้เมลวินก็ต้องมาทนทรมาน และกินยาโรคกระเพาะเพื่อบรรเทาอาการ ทางด้านซิสโก้ก็นับตังสบายใจเฉิม และซิสโก้ก็ได้บอกกับเมลวิน ว่านายเป็นคนดีนะเมลวิน ถ้าเกิดฉันเป็นอะไรไป นายเอาเรือที่ฉันซื้อไปแล่นรอบโลกได้เลยนะ และซิสโก้ก็ชวนเมลวินไปทำงานนอกด้วยกัน แต่เมลวินก็ปฏิเสธ และบอกกับซิสโก้ว่าอย่าไปทำเลย ถ้าปารีสรู้เข้าละซวยแน่ๆ ซิสโก้เลยขำและบอกกับเมลวินว่านายมันซื่อเกินไปแล้ว จากนั้นเมลวินก็ขับรถกลับบ้าน ซึ่งบ้านของเมลวินก็เป็นคลังอาวุธดีๆนี่เอง ทั้งปืนทั้งระเบิดเต็มบ้านไปหมด พอเมลวินเก็บอาวุธในโรงรถเสร็จก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เมลวินจึงรีบไปรับ ซึ่งสายนั้นก็โทรมาจากร้าน Big Top Video ทางร้านก็บอกเมลวินว่าวิดีโอเรื่องคิงคองที่เช่าไป มันเกิน 2 อาทิตย์แล้วให้รีบนำมาคืนโดยด่วน จากนั้นแพมคู่หมั้นของเมลวินก็เดินเข้ามาในบ้าน แพมเป็นสาวเชื้อสายยิวที่มีหน้าตาสะสวยและหุ่นดี เธอได้เข้ามาเย้ายวนเมลวิน จนทำให้เมลวินเคลิ้มและได้บอกกับเมลวิน ว่าเธอชวนพ่อกับแม่ของเธอมาทานมื้อค่ำด้วยกันในคืนพรุ่งนี้ พร้อมกับจะบอกเรื่องการหมั้นของเธอและเมลวิน พอเมลวินได้ยินแบบนั้น เขาก็ถึงกับเครียด นั่นเป็นเพราะเมลวินมีเชื้อสายเยอรมัน แต่แพมมีเชื้อสายยิว ซึ่งพ่อแม่ของแพมก็คงไม่ยอมรับเขาแน่ๆ และเมลวินก็ยิ่งต้องเครียดขึ้นไปอีก เมื่อแพมบอกว่าเธอได้เอาเงินในบัญชีของเมลวิน ให้พ่อกับแม่ของเธอไป 50,000 เหรียญ เมลวินนี่ถึงกับกลิ้งตกเตียงไปเลยทีเดียว ฉากตัดมาที่ชานเทล แฟนสาวของเมลวิน เธอกำลังนอนกับกิ๊กของเธออยู่ ซึ่งกิ๊กของเธอก็สงสัยว่าทำไมเมลวินยังให้เงินชานเทลอยู่เรื่อยๆ กลางดึกคืนนั้น เมลวินก็นอนฝันร้าย เขาฝันว่าแพมจะไม่รักเขา ถ้าเขาไม่ไปหาตังค์มาให้เพิ่ม เมลวินถึงกลับสะดุ้งตื่นกลางดึก และรีบโทรไปหาซิสโก้ เพื่อที่จะขอทำงานนอกกับซิสโก้ด้วย เช้าวันต่อมาซิสโก้ก็ได้เรียกเมลวินมาประชุมเรื่องของจีโร่มาให้เมลวินดู เมลวินก็ทำหน้าอ่องๆ แล้วถามซิสโก้ว่าคนนี้เหรอ ซิสโก้ก็ตอบกลับไปว่า ไม่ แม่นายมังเมลวิน พอเมลวินรู้เป้าหมายแล้ว จึงได้ขับรถไปที่หน้าโรงเรียน และเนโกะมาพร้อมกับแฟนหนุ่มของเธอ ซึ่งเมลวินก็ได้บอกแฟนหนุ่มของเนโกะว่าให้กลับกับรถคันอื่น แต่เขาก็ไม่ยอม พร้อมเอากระเป๋าไปยัดใส่มือของเมลวิน และบอกระวังด้วยนะ เพราะในกระเป๋ามีคริสตัล ถ้านายทำแตกได้กลับไปขับรถแท็กซี่แน่ เมลวินก็ได้ถือกระเป๋าอย่างระมัดระวัง พอออกรถมาได้สักพัก เนโกะและแฟนหนุ่มของเธอก็นัวเนียกันที่เบาะหลัง โดยฝ่ายชายพยายามที่จะมีอะไรด้วย แต่เนโกะก็ไม่ยอม เมลวินที่รำคาญเต็มทนจึงหยุดรถและยิงเข้าไปที่แฟนหนุ่มของเธอ ทางด้านเนโกะเห็นดังนั้นก็ตกใจมาก เมื่อถึงจุดหมายซิสโก้ก็บังคับให้เนโกะอ่านตามที่เขียน แล้วก็ทำการอัดเทปไว้ ก่อนที่เนโกะจะอ่านข้อความ เมลวินก็ได้เดินมาขอโทษ แล้วบอกกับเธอว่าแฟนหนุ่มของเธอหยาบคายไปหน่อย ซึ่งซิสโก้ก็ทำหน้าไม่พอใจว่าเมลวินจะไปขอโทษทำไม พอเนโกะอ่านข้อความในกระดาษที่เขียน เธอก็อ่านไม่รู้เรื่อง เพราะคนเขียนคือครัน ซึ่งเขาก็เขียนหนังสือไม่ค่อยจะถูก ซิสโก้ก็หัวเสีย จึงรีบเขียนข้อความให้เนโกะอ่าน จากนั้นซิสโก้ก็ให้เมลวินเป็นคนเก็บเนโกะเอาไว้ เมลวินก็ไม่ค่อยเห็นด้วย แต่สุดท้ายเมลวินก็ต้องยอม และเขาก็ได้พาตัวเนโกะมาไว้ที่บ้านของชานเทล และเปิดวิดีโอเรื่องคิงคองให้เนโกะดู เนโกะก็ได้เห็นเมลวินคุยกับชานเทล และโดนชานเทลต่อว่าเรื่องเงิน เนโกะเมื่อเห็นดังนั้นเธอก็ถึงกับส่ายหน้า ตัดฉากกลับมาที่บ้านของเมลวิน พ่อแม่ของแพมก็ได้มาหาลูกสาว พวกเขาก็ได้ถามสารทุกข์สุขดิบ จากนั้นพ่อของแพมก็ขอดื่มเหล้า แพมและแม่ของเธอก็ได้ตะโกนเสียงแข็งว่า ไม่ได้ และเมื่อเมลวินมาถึง แม่ของแพมก็ได้ต่อว่าเมลวินต่างๆนานา ว่าการคบกันของทั้งคู่นั้นมันผิด คนยิวจะแต่งงานกับคนเยอรมันได้ยังไง และเมื่อถามถึงพ่อแม่ของเมลวิน เมลวินก็บอกว่าพวกเขาเสียแล้วทั้งคู่ แม่ของแพมก็ยิ่งไม่อยากให้ลูกสาวของเธอแต่งงานกับเมลวินเข้าไปใหญ่ เมลวินจึงเดินไปหาพ่อของแพม และพูดตรงๆกับพ่อเธอว่า ถ้าพ่อของแพมไม่อนุญาต เขาก็จะไม่แต่งงานกับแพม แต่พ่อของแพมก็ไม่ได้ตอบอะไร บอกเมลวินให้ไปเอาเหล้ามาให้ เมลวินผู้ไม่รู้เรื่องอะไร ก็เดินไปหยิบเหล้ามาให้เขา พอพ่อของแพมกำลังจะยกเหล้าเข้าปาก แพมและแม่ก็รีบมาปัดแก้วเหล้าออกทันที และเธอก็บอกเมลวินว่าห้ามเอาเหล้าให้พ่อของเธอดื่มเด็ดขาด เมลวินก็ถึงกับงง แพมกับแม่จึงบอกว่ามันแย่มาก ห้ามเด็ดขาด ทางด้านซิสโก้ เขาก็ได้ต่อโทรศัพท์กับเครื่องกวนคลื่น เพื่อกันคู่สนทนามาจับคลื่น จากนั้นซิสโก้ก็โทรไปหาจีโร่ ซึ่งในขณะนั้นจีโร่ก็กำลังจะฆ่าตัวตาย แต่พอมีโทรศัพท์ดังขึ้น จีโร่ก็ได้หยุดการกระทำนั้น และไปรับโทรศัพท์ ปรากฏว่าเสียงที่ได้ยินคือเสียงของลูกสาวที่ถูกจับตัวเรียกค่าไถ่จีโร่ก็ได้บอกกับซิสโก้ว่าตอนนี้เขาล้มละลายไม่มีเงินติดตัวสักบาท เขาจะเอาเงินที่ไหนไปให้ ซิสโก้ก็ไม่เชื่อ หาว่าจีโร่โกหก และซิสโก้ก็ได้ขู่จีโร่ว่าอย่าไปแจ้งตำรวจนะ ไม่งั้นจะสับลูกสาวของคุณแล้วส่งไปให้ แต่อันที่จริงแล้วจีโร่คือเพื่อนสนิทกับปารีสเจ้านายใหญ่ของซิสโก้ ซึ่งจีโร่ก็ไม่รอช้า โทรหาปารีสทันที ปารีสก็ได้บอกให้จีโร่ใจเย็น และบอกว่าเขาจะจัดการไอเวรที่ทำเรื่องบัดซบนี้มาให้ได้ มันต้องตายแน่ ไม่ต้องห่วง จากนั้นปารีสก็ได้โทรบอกซิสโก้ให้มาพบเขาด่วน และก่อนที่ซิสโก้จะออกจากห้อง เขาก็ได้บอกกัมว่าอย่าแตะต้องหรือทำอะไรทั้งสิ้น รอจนกว่าเขาจะกลับมา พอซิสโก้ถึงออฟฟิศก็เห็นว่าทุกคนในองค์กรดูเครียดมาก ปาเรศได้บอกกับซิสโก้ว่ามีคนลักพาตัวลูกสาวเพื่อนรักของเขาไป ถ้าฉันรู้ว่ามันเป็นใคร จะฆ่ามันทิ้ง ปารีสได้มอบหมายให้ซิสโก้จัดการเรื่องนี้ โดยหารู้ไม่ว่าซิสโก้เองนั่นแหละที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ทั้งหมด ซึ่งซิสโก้ก็ตีเนียนและบอกกับปารีสว่าจะสะสางเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด ฉากตัดมาที่ชานเทลนอนคุยกับกิ๊กว่าถ้าเธอได้เงินกับเมลวินแล้ว เราจะหนีไปอยู่ด้วยกันที่ LA วันต่อมาชานเทลได้มากดกริ่งที่หน้าบ้านของเมลวิน และได้นำเนโกะพร้อมกับถุงห่อศพมาให้เขา และบอกกับเมลวินว่าเธอจะย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้ว ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกันอีก ซึ่งแพมและพ่อแม่ของเธอก็อยู่ในบ้าน จากนั้นชานเทลก็จะขับรถไปกับกิ๊กของเธอ โดยใช้ทางลัด ในขณะเดียวกัน แพมได้เดินออกมาดูที่หน้าบ้าน พยายามแกะถุงที่ห่อศพและถามเมลวินว่าในถุงคืออะไร เมลวินก็บอกว่าก็แค่เนื้อกวางเน่า ซิสโก้ไปล่ากวางมา เลยเอาเนื้อกวางมาให้ แพมจึงบอกให้เมลวินเอาไปทิ้งขยะซะ ในขณะเดียวกันนั้นพ่อของแพมก็แอบดื่มเหล้าในตู้เย็น และเมลวินก็รีบพาเนโกะไปซ่อนที่ท้ายรถ จากนั้นเนโกะก็เปิดท้ายรถออกมาเอง ทั้งที่โดนมัดมือมัดเท้าอยู่ เธอกระโดดหยองแหย่งไปมาอยู่ในบ้านเมลวินเห็นเช่นนั้น จึงรีบวิ่งกลับเข้าไปในบ้าน และดึงเนโกะเข้าไปในห้องน้ำซึ่งมันก็หวุดหวิดที่แพมจะเห็นเข้าพอดี แพมบอกเมลวินว่าจะเข้าห้องน้ำแต่เมลวินก็อ้างว่าส้วมเต็มเข้าไม่ได้ พอเมลวินมองออกไปข้างนอก ก็เห็นหมากำลังคุ้ยขยะกัดถุงใส่ศพที่เมลวินเอาไปทิ้ง ซึ่งเมลวินก็รีบวิ่งออกไป แย่งถุงศพกับหมา โดยที่พ่อแม่ของแพมยืนดูอยู่ในบ้าน แล้วพ่อของแพมก็เติมเหล้าดื่มเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันนั้น เนโกะก็เปิดประตูออกมาได้ และกระโดดเตรียมหนีออกจากบ้านของเมลวิน เมลวินจึงรีบเข้ามาในบ้านอีกครั้ง และจับตัวเนโกะกะจะพาไปแอบในห้องน้ำ แต่แล้วเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เมื่อเขารับปรากฏว่าปลายสายโทรมาจากบิ๊กท็อปวิดีโอ จากนั้นเมลวินก็พาเนโกะเข้าห้องน้ำแล้วก็ออกอีกประตู และเขาก็พาเนโกะกลับขึ้นหลังรถเหมือนเดิม และเมลวินก็รีบกลับมาคุยโทรศัพท์กับร้าน Big Top Video ซึ่งทางร้านก็โทรมาทวงม้วนวิดีโอเรื่องคิงคองเหมือนเดิม เมลวินก็ให้สัญญาว่าจะเอาไปคืน และเขาก็ตัดสาย เมลวินได้บอกแพมและพ่อแม่ของเธอว่าให้พากันไปโบสถ์ได้เลย เดี๋ยวเขาจะทำอาหารรอที่บ้าน แต่พอเมลวินมองออกไปด้านนอก ก็พบว่าหมาตัวเดิม มาคุ้ยขยะและคาบถุงศพไป เมลวินจึงรีบวิ่งออกไปแย่งถุงศพกับหมา ในขณะเดียวกันนั้น แพมและพ่อแม่ของเธอก็ขับรถออกไป โดยมีเนโกะอยู่ด้านหลังรถติดไปด้วย เมลวินก็ได้วิ่งตามไปแต่ก็ไม่ทัน เมลวินจึงไปเปิดโรงรถและเอาถุงศพกลับเข้ามาในบ้าน จากนั้นแพมก็ขับรถเข้ามาพอดี โดยบอกกับเมลวินว่าเธอลืมกระเป๋าตังค์และพ่อก็อยากเข้าห้องน้ำ เมลวินจึงพยายามจะเอาเนโกะลงมาจากท้ายรถ แต่แม่ของแพมก็ยังนั่งอยู่ในรถ เมลวินจึงเอาผ้าห่มพันตัวเนโกะแล้วก็อุ้มเธอออกมา และเมลวินได้โทรไปหาครันว่าให้ช่วยเอาเนโกะไปไว้ที่บ้านเขาก็ตอบตกลง แต่เขาขอเล่นว่าวก่อนสักชั่วโมงครึ่ง โอ้โห เล่นนานเกิน พอเนโกะรู้สึกตัว เมลวินก็บอกกับเนโกะว่าจะแก้มัดที่ปากให้ แต่ต้องสัญญาก่อนว่าจะไม่ร้อง และเนโกะก็ได้บอกกับเมลวินว่าเธอปวดฉี่เมลวินได้อุ้มเธอไปห้องน้ำ เนโกะบอกให้เมลวินช่วยถอดกกน.ให้ด้วย ไม่ก็ถอดกุญแจมือออก เมลวินจึงถอดกกน.ให้เธอ และเนโกะได้บอกกับเมลวินว่าคุณไม่เหมือนโจรเรียกค่าไถ่เลย เมลวินจึงบอกกับเธอว่าผมไม่ใช่โจรเรียกค่าไถ่แต่ผมเป็นนักฆ่าและฆ่าแต่คนเลวๆจากนั้นเมลวินก็ได้ทำอาหารให้เนโกะกิน เนโกะก็ได้ถามเรื่องราวชีวิตของเมลวิน เรื่องแฟนเรื่องคู่หมั้นของเขา และเมลวินก็เล่าให้เธอฟังตามตรงทุกอย่าง ทำให้เนโกะมองเมลวินเป็นสุภาพบุรุษมากๆ และเหมือนเธอจะรู้สึกหลงรักเมลวินขึ้นมา แต่พอเมลวินเผลอ เนโกะก็เอาค้อนมาตีหัวเขา แล้วก็รีบวิ่งหนีไป แต่เมลวินก็จับเธอไว้ได้ และยัดเธอใส่ท้ายรถเก๋งของเขา แต่พอเมลวินกลับเข้ามาในบ้าน ก็ได้พบว่าอาหารที่ทำไหม้หมดแล้ว เขาจึงได้โทรสั่งอาหารมาให้แพมและพ่อแม่ของเธอ ฉากตัดมาที่กัมเขาบ่นพึมพำกับตัวเอง ว่าเขาทำได้ถึงไม่มีซิสโก้อยู่ และแล้วกัมก็ได้โทรหาจีโร่โดยไม่รู้เลยว่าเขามีเครื่องกวนคลื่นกวนคลื่นกวนคลื่นจีโร่ก็พยายามชวนกัมคุย และการที่กัมพูดติดอ่าง จึงใช้เวลานาน จนเครื่องจับคลื่นจับสัญญาณของกัมได้ พวกกลุ่มของปารีสจึงได้รู้ว่าเขาเป็นใคร และเขาอยู่ที่ไหน ทุกคนในแก๊งของปารีสรวมถึงซิสโก้ก็รีบไปยังที่อยู่ของกัมโดยปารีสสั่งว่าฆ่ากัมเท่านั้น พอถึงแหล่งกบดานของกัมซิสโก้ก็ได้รีบเดินเข้าไปต่อยท้องกัมก่อนที่เขาจะพูดอะไร และได้ควักมีดออกมาฆ่ากัมเอง และก่อนที่กัมจะตายซิสโก้ก็ได้ถามกัมว่าเด็กที่ลักพาตัวอยู่ที่ไหน และใครอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดซิสโก้ได้กระซิบกัมเพื่อให้เขาพูดว่าเมลวินอยู่เบื้องหลังทั้งหมด และเด็กก็อยู่กับเมลวินพอทุกคนในแก๊งของปารีสได้ยินเช่นนั้น ก็ออกไล่ล่าเมลวิน โดยคำสั่งคือการจับตายเมลวิน และช่วยเหลือเนโกะให้ได้ ตัดฉากมาที่บ้านของเมลวิน เมื่อแพมและพ่อแม่ของเธอกลับมาถึงบ้าน แม่ก็ได้บอกให้เธอเลิกกับเมลวินซะ เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่คนเชื้อสายยิวจะแต่งงานกับเชื้อสายเยอรมัน ทางฝั่งของซิสโก้และลูกน้องของปารีสก็รีบขับรถเพื่อมาฆ่าเมลวิน แต่ยังดีที่ครั้นโทรหาเมลวินก่อนว่าให้รีบหนีด่วน เพราะเด็กสาวคนนั้นที่ไปลักพาตัวมา เป็นลูกสาวคนสนิทของปารีสนายใหญ่ของพวกเขา แต่มันก็ไม่ทัน เพราะซิสโก้และลูกน้องของปารีสก็มาถึงบ้านของเมลวินพอดี ด้วยความที่เมลวินกลัวว่าแพมจะเป็นอันตราย เมลวินที่อยู่บนรถเตรียมจะขับรถหนี จึงเดินลงไปนั่งเคลียร์กับซิสโก้ ในขณะเดียวกันพ่อของแพมก็ยังดื่มเหล้าอยู่ตลอดเวลาไม่รู้เรื่องอะไรเลย พอทุกคนมานั่งที่โต๊ะอาหารเมลวินก็เป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อนทำให้เกิดความวุ่นวายทางด้านพ่อของแพมก็ได้อ้วกใส่ซิสโก้จากนั้นพวกเขาก็ยิงกันมั่วในบ้านของเมลวินโดยมีพ่อของแพมอ้วกใส่คนที่กำลังดวลปืนกัน ในขณะเดียวกันแพมและแม่ของแพมก็ได้คลานมาบอกเมลวินว่าจะขอเลิกกับเขาซึ่งเมลวินก็ได้บอกขอโทษแม่ของแพมสำหรับเรื่องอาหารและทุกๆอย่างเมลวินเริ่มเห็นท่าทีไม่ดีเนื่องจากลูกน้องของปารีสมีเยอะมากเขาจึงได้ขับรถหนีไปซึ่งก่อนที่จะหนีเขาก็ได้ยิงยางรถลูกน้องของปารีสจึงมีรถของลูกน้องปารีสตามเขาไปได้เพียงคันเดียวขณะที่เมลวินโดนไล่ยิงรถของเมลวินรถของซิสโก้และรถของปารีสก็เกือบชนเข้ากับรถของชานเทลจึงเกิดการหักหลบกันเกิดขึ้นซึ่งรถของปารีสก็เข้าข้างทางรถของซิสโก้ก็พลิกคว่ำรถของเมลวินปกติดีก็เป็นพระเอกอะนะส่วนรถของชานเทลเสียหลักทำให้กระเป๋าเงินของชานเทลปลิวตกลงมานอกรถซึ่งในกระเป๋านั้นมีม้วนวิดีโอเรื่องคิงคองของร้าน Big Top Video ทางด้านเมลวินก็ลงจากรถและขว้างระเบิดใส่รถของซิสโก้และเดินมาหยิบกระเป๋าเงินที่ชานเทลหลอกเข้าไปพร้อมกับม้วนวิดีโอมาด้วยเมลวินบอกกับชานเทลว่าชานเทลควรจะอายตัวเองซะบ้างที่ทำอะไรไว้และเมลวินก็เดินขึ้นรถและขับออกไป ซิสโก้ที่รอดจากระเบิดมาได้เดินขึ้นมาข้างทางพร้อมกับถามชานเทลว่าเมลวินจะไปไหนและขับรถของชานเทลตามเมลวินไปจากนั้นปารีสก็เดินขึ้นมาข้างทางและถามชานเทลเหมือนกันว่าเมลวินจะไปที่ไหน เมลวินได้ขับรถมายังร้าน Big Top Video เพื่อเอาหนังเรื่องคิงคองมาคืนตอนนี้เนโกะได้บอกกับเมลวินว่าเธอตกหลุมรักเมลวินด้วยความที่เมลวินเป็นสุภาพบุรุษจิตใจดีแต่เมลวินก็ได้บอกกับเนโกะว่าเธอต้องเข้าใจด้วยว่าการที่จะอยู่ด้วยกันมันลำบากเพราะเมลวินมีอาชีพเป็นนักฆ่าเขาทั้งคู่จะหนีไปอยู่ด้วยกันทั้งสองคนได้มองหน้าและส่งสายตาถึงกันจากนั้นก็ได้จูบกันแบบดูดดื่มในขณะที่พวกเขาจูบกันอยู่นั้นซิสโก้ก็ได้ขับรถพุ่งชนรถของพวกเขาอย่างเต็มแรงจนรถกระเด็นตกหน้าผาแต่โชคยังดีที่รถของพวกเขาไปติดอยู่กิ่งไม้กลางหน้าผาเมลวินและเนโกะพยายามปีนออกมาจากรถโดยมีซิสโก้ขับรถไล่ล่าพวกเขาเมลวินจึงบอกให้เนโกะหนีไปรอที่ร้านวิดีโอและเมลวินก็ได้วิ่งไปอีกทางซิสโก้พยายามขับรถพุ่งชนเมลวินแต่เมลวินก็ปีนหน้าผาขึ้นไปทำให้ซิสโก้ขับรถพุ่งชนหน้าผาอย่างเต็มแรงและทั้งสองก็ได้มาต่อสู้กันจากนั้นรถของเมลวินที่ติดอยู่บนกิ่งไม้ก็ตกลงมาทำให้รถระเบิดแต่เมลวินก็รอดมาได้และได้เดินกลับขึ้นมาที่ร้านวิดีโอซึ่งร้านวิดีโอนั้นก็ได้มีแท่นโชว์หนังของจิโรนิชิเมลวินเดินเข้ามาภายในร้านวิดีโอ ทำให้เจ้าของร้านอึ้งและประหลาดใจมากที่ในที่สุดเมลวินก็เอาหนังมาคืนแต่เจ้าของร้านก็ต่อว่าเมลวินและบอกว่าเมลวินต้องเสียค่าปรับทางด้านเมลวินที่เป็นคนไม่ยอมคนแล้วจึงได้ต่อว่าเจ้าของร้านวิดีโอว่าค่าเช่าก็แพงหนังก็เฮงซวยและบอกว่าเขาไม่มีวันจะมาเช่าวิดีโอร้านนี้อีกขณะที่กำลังพูดอยู่นั้นซิสโก้ก็ได้เปิดประตูเข้ามาจากนั้นเมลวินและซิสโก้ก็ได้ซัดกันในร้านวิดีโอทำให้ร้านพังเละเทะในระหว่างที่ทั้งคู่สู้กันอยู่นั้นซิสโก้ก็ได้มองไปเห็นรูปที่ติดผนังเป็นรูปคลันเพื่อนของพวกเขาที่เป็นลูกค้าดีเด่นแผนกหนังเอ็กจนสุดท้ายซิสโก้ก็เสียท่าเมลวินโดนเมลวินเอามีดแทงก่อนที่ซิสโก้จะขาดใจตายเขาก็ได้พร่ำเพ้อถึงการร่องเรือของเขาในระหว่างที่ซิสโก้พูดถึงการร่องเรือเขาก็ได้ไปกดระเบิดที่ตัวของเมลวินแต่เมลวินก็ถอดระเบิดออกจากตัวและรีบวิ่งออกมาจากร้านวิดีโอทันใดนั้นเขาก็เจอเนโกะแต่ก็ต้องมาเจอกับปารีสด้วยปารีสจ่อปืนไปที่เมลวินทางด้านเมลวินที่หมดหนทางสู้จึงได้วิ่งเข้าไปยังร้านวิดีโอจากนั้นร้านวิดีโอก็ระเบิดตัดฉากมาที่โรงเรียน high school ของเนโกะหนังของจิโรนิชิขายดิบขายดีและเขาก็กลับมารวยเหมือนเดิมเนโกะได้นั่งรถลีมูซีนกลับบ้านในระหว่างทางกลับคนขับรถก็ถามเนโกะว่าจะกลับบ้านเลยหรือจะไปทำอะไรก่อนไหม เนโกะคิดว่าเป็นเมลวินแต่พอรถกระจกลงกลับกลายเป็นวินส์เพื่อนของเมลวินเนโกะจึงทำหน้าเซ็งๆและเมลวินก็ได้เปิดประตูขึ้นมาทำให้เนโกะรู้สึกเซอร์ไพรส์มากและได้ถามเมลวินว่าเป็นไปได้ยังไงทำไมคุณยังไม่ตายเมลวินจึงบอกเนโกะว่าเห็นแท่นโชว์หนังของพ่อคุณไหมมันแข็งแรงมากนะซึ่งเมลวินรอดตายมาได้เพราะเขาหลบอยู่ใต้แท่นโชว์หนังของพ่อเนโกะ จากนั้นเมลวินและเนโกะทั้งคู่ก็ได้ออกล่องเรือด้วยกันอย่างมีความสุขซึ่งเรือนั้นก็เป็นเรือของซิสโก้ที่เขาได้เคยพูดไว้ว่าถ้าเขาเป็นอะไรไปก็ให้เมลวินเอาเรือเข้าไปได้เลย ความขี้เกรงใจไม่กล้าปฏิเสธไม่กล้าโต้แย้งยอมเสียเปรียบและเอออหอหมกไปซะทุกอย่างสิ่งเหล่านั้นอาจจะถูกใจคนรอบข้างแต่มันกลับทำให้เราลำบากใจและบั่นทอนชีวิตของเราดังนั้นเราต้องกล้าที่จะปฏิเสธกล้าที่จะโต้แย้งกล้าที่จะพูดคำว่าไม่กับคนอื่นและพูดคำว่าได้กับตัวเองก็จะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขมากขึ้นได้เป็นตัวเองมากขึ้น และแอดอยากจะบอกทุกคนว่าอย่าแคร์ความรู้สึกของคนอื่นจนลืมแคร์ความรู้สึกของตัวเองด้วยนะคะสวัสดีค่ะ